รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จิ๊บเนี่ยมีความฝันว่าจิ๊บเนี่ยต้องประสบความสำเร็จก่อนอายุ 30 วันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ คนเรามักจะมองความสำเร็จของคนน่ะฉันอยากเป็นอย่างคนนี้รู้สึกว่ามันยากแต่ไม่มองว่ากว่าคนนี้จะประสบความสำเร็จได้เขาผ่านอะไรมาบ้าง
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ แปรงสีฟันซิสเทมมา ใหม่มิตซูบิชิแอททราซ ชาสมุนไพรที่มิกซ์ สถาบันความงามเมโกะคลินิก สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจเวชสำอาง Medileen จากจุดเริ่มต้นของแม่ค้าตลาดนัดวัย 15 ปี สู่การเป็นเจ้าของเว็บไซต์ออนไลน์เจ้าแรก ๆ ของเมืองไทย ด้วยเงินลงทุนทั้งหมดที่มีเพียง 7,000 บาท แต่เพราะมีเงินลงทุนน้อย เธอจึงคิดค้นวิธีการขายสินค้า ด้วยการรับ pre-order เสื้อผ้าจากจีน แต่เมื่อคู่แข่งเยอะ เธอจึงเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้าขายครีมออนไลน์ เจ้าแรก ๆ ของประเทศไทย แต่กลับไม่เป็นดังหวัง ขายสินค้าไม่ได้เป็นปีๆ จนได้พบกับโซเชียลแคมที่ทำให้เธอรีวิวสินค้า จนสร้างรายได้หลายสิบล้านต่อเดือน แต่เป้าหมายของเธอยังไม่หยุดนิ่ง เธอจึงออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อค้นหานวัตกรรมที่ดีที่สุดในโลก ที่ตอบโจทย์การดูแลผิวหน้าให้แก่สาวไทย จนสามารถสร้างยอดขาย 80,000 ชิ้น ภายในเวลา 8 เดือน สร้างรายได้ 110 ล้าน ด้วยวัยเพียง 28 ปี อายุน้อยร้อยล้าน ธนัญชพัฒสอนเศรษฐาตินัน
โอ้โหสาวๆคุยเรื่องความสวยความงามนี่ดูมีความสุขนะครับเนี่ย
อายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ค่ะ พี่จุ๊บจิ๊บนะคะ เจ้าของธุรกิจเวชสำอาง Medileen ค่ะสวัสดีค่
คุณจิ๊บ
สวัสดีค่
ะ นี่
โอ้
ะ
เลย
โหคุณจิ๊บอายุเท่าไหร่ครับ
28 ปีค่ะ
ทำธุรกิจเวชสำอางเกี่ยวกับ Medileen เนี่ยมาทั้งหมดนานแค่ไหนแล้วคะ
8 เดือน 110 ล้านค่ะ
8 เดือน110 ล้านครับ
พี่เป็นแบบเจ้าแม่นวัตกรรมความงามเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกได้ข่าวว่าเป็นเจ้าแม่อย่างอื่นมาก่อน คือเจ้าแม่ กำจัดสิวอะ
หลายๆคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยหาหมอมานานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่หายอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้ามาปรึกษาเยอะเราก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องสิวจนแบบเรียกว่ารู้ลึกเลยล่ะค่ะ
อืม เออ
ครับ
รู้ถึงแบบปัญหาสิวจริงๆเลยจะช่วยได้
ที่เขาบอกกันบอกว่าไปหาหมอแล้วเลี้ยงสิวเลี้ยงไข้สเตียรอยด์ต่างๆอันนี้คืออะไรอะครับ
การรักษาสิวเนี่ยยาที่จะทำให้สิวหายเร็วได้ก็คือยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์อันนี้จะทำให้ยุบได้ภายใน
อืม
1-2 วันนะคะแต่เมื่อใช้ติดต่อกันเวลานานเนี่ยตรงนี้สเตียรอยด์จะไปกดทับเส้นประสาททำให้ภูมิคุ้มกันของผิวอ่อนแอการรักษาสิวที่ดีที่สุดเนี่ยคือการใช้กรดวิตามิน
ค่ะ
A แต่ผลข้างเคียงมันคือเยอะมากๆค่ะทำให้หน้าบางบางคนที่ท้องอยู่เนี่ยก็ส่งผลให้อาจจะทำให้ครรภ์ไม่สมบูรณ์ถึงขั้นแท้งได้อะไรอย่างเงี้
ว้าย
อย่าเพิ่งนะ
ยค่ะ ซึ่งเป็นสารที่อันตรายมาก
เดี๋ยวยารักษาสิวทำให้แท้ง
ท้องแล้วทาสิวแล้วแท้ง
เราก็เลยคิดว่าแล้วอะไรล่ะที่มันจะทำให้รักษาสิวได้โดยที่ไม่มีผลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วน้องจิ๊บเองเนี่ยเป็นที่ค้นหานวัตกรรมจากทั่วโลกปกติเดินทางไปหาที่ไหนบ้างครับ
ก็จริงๆเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะแต่ละที่เนี่ยความยากง่ายและความเก่งของเขาไม่เท่ากันระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าสิวเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรเวลารักษาไม่หายเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็มีการอ่านทั้งเว็บไทยเว็บเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะให้พี่จิ๊บแนะนำก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องสิวเลยไหนๆก็เป็นแบบว่าเจ้าแม่กำจัดสิวแล้วอะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น anti acne นะคะส่วนผสมหลักคือ retinaldehyde ซึ่งตัวนี้พิเศษมากตรงที่มีแค่7
ค่ะ
แลบทั่วโลกเท่านั้นที่สามารถทำส่วนผสมนี้ได้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่มีผลวิจัยรับรองหลายฉบับมากมายเลยนะคะ
วัยอย่างพี่ไม่มีสิวแล้วแต่อยากจะหน้าใสแบบน้องยิบแบบน้องจิ๊บนี่ต้องทำไงครับ
อันนี้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นตัว growth factor นะคะร่างกายเราเนี่ยมีการหลั่งสารตัวนี้อยู่แล้วถ้าเรานอนเพียงพอทานอาหารครบ5หมู่เนี่ยก็จะสามารถหลั่งได้ดีแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่มีใครทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกสรร
เออ
growth factor เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นแบบตัวใส่ลงไปในผิวเราเนี่ยตามผลวิจัยคืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับสเต็มเซลล์ต้นกำเนิด
ไปค้นเจอคุณ Growth Factor นี่จากที่ไหนครับ
อเมริกาค่ะเพราะว่าเป็นแหล่งที่ดีที่สุดในการผลิต
อืม
growth factor ค่ะแล้วก็ในความเข้มข้น 95% ก็คือทั้งขวดเนี่ยแทบจะมีแต่ growth factor ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัว White Plus ค่ะตัวนี้เนี่ยค่ะจะสามารถปรับสีผิวเนี่ย
อ่า
ได้ลึกถึงชั้น DNA ค่ะมันอาจจะดูเข้มข้นนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราผสมใส่ส่วนผสมที่เรียกว่า
อ๋อ
ascorbyl เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงส่วนผสมเนี้ยจะเห็นในแบรนด์ที่เรียกว่าแบบเป็นแบรนด์ high-end ระดับโลกอะค่ะจะใช้ส่วนผสมเนี้ยผสมอยู่แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครใส่เกิน
ครับ
5%
แล้วของเราใส่เท่าไหร่
20%
ขายไปกี่ขวดฮะ
เพราะเราทาทั้ง
อันนี้ขาย 5,000 ขวดหมดภายใน 1 วันที่ของถึงเมืองไทยค่ะ
<laughs>
อีกตัวหนึ่งของเราเนี่ยนะคะตัวนี้จะเป็นมาร์คค่ะมาร์คดีท็อกตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนไทยมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยจิ๊บคิดว่าคนไทยเนี่ยต้นเหตุของการเกิดสิวคือผิวมีสารตกค้างการสะสมของแบคทีเรียด้วยแล้วก็มลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษหรือว่า
อ่า
makeup ที่เราแบบใส่ลงไปในหน้ากันแดดที่ล้างไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยมีการพูดคุยกับคุณหมอที่เกาหลีนะคะซึ่งเป็นคุณหมอที่เก่งมากๆนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าไคโตซานเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีผลวิจัยว่าไคโตซานเนี่ยสามารถดูดพิษได้พอมาเข้าไปบนใบหน้าเนี่ยค่ะเขาก็จะเหมือนแบบทำให้เซลล์ผิวที่มันตายแล้วค่อยๆหลุดออกโดยที่เราไม่รู้สึกนะคะไม่ก่อให้เกิดผิวบาง
อืม อืม
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีนวัตกรรมที่น่าสนใจจากทั่วโลกอีกมากมาย เช่น พิษผึ้งจากนิวซีแลนด์ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวยืดหยุ่นไม่คล้ำเสีย เมือกหอยทากจากชิลี ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสียหาย มูนกไนติงเกลจากญี่ปุ่นทำให้หน้ากระชับเรียบเนียนดูอ่อนเยาว์หากเรารู้จักพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อการดูแลผิวพรรณรับรองว่าต้องได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านแน่นอนค่ะ โอ้ว้าว
ช่องทางการขายที่ทำมาตลอดนี่คือขายทางไหนบ้าง
ตอนนี้เราก็มีขายทางออนไลน์ด้วย แล้วก็มีวางจำหน่ายที่ห้างพารากอนด้วยค่ะ
อะไรทำให้คนตอบรับดีขนาดนี้กับแบรนด์ที่อยู่ดีๆเปิดตัวขึ้นมาขายแล้วได้เลยอะค่ะ
ต้องตอบตามตรงว่านี่ไม่ใช่แบรนด์แรกของจิ๊บเพราะจิ๊บอยู่ในวงการแบบนี้มา 7 ปีแล้วค่ะ ในวงการเครื่องสำอาง
อ้อ
แล้วก็วงการแบบครีมอะไรอย่างเงี้ยและด้วยหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยเอาตัวเข้าไปคุยกับลูกค้าเองสัมผัสเองทั้งไลน์ทั้ง Facebook inbox มาอะไรเงี้ยจิ๊บจะเป็นคนตอบเองทั้งหมดบางวันเนี่ย700ถึง1,000แชทเลยค่ะ เราก็รู้ว่าปัญหาของลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรบ้าง บางคนเนี่ยมีสิวกลุ้มใจถึงขั้นร้องไห้แล้วก็แบบพยายามศึกษาหาข้อมูลและอยากรู้ว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีสำหรับผิวที่สุดลูกค้ากลับมารีวิวให้เราฟังว่าแบบ
ค่ะ
มันหายแล้วนะคะ บางคนเป็นสิวมา 7-8 ปีอย่างเงี้ยเราเพิ่งมาหายเพราะผลิตภัณฑ์เราตรงนี้มีความสุขมากที่สุดเลยอะค่ะ
ถ้าไม่อยากให้ใครมาแทนที่ ก็ต้องกล้าที่จะคิดต่างอยู่เสมอ โคโค่ชาแนล
วันที่แบบขายของหมดแล้วรู้สึกว่าแบบมันขาดตลาดที่แบบน้ำตาไหลไม่คิดว่าแบบสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้คนไทยแล้วแบบมีคนสนใจเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ ใหม่ Mitsubishi Attrage
ฉันไม่ต้องมีเวลากับเพื่อนไม่ต้องแต่งงานก็ได้แต่ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้ก่อนอายุ30เราก็พยายามไปเรื่อยๆค่ะจิ๊บว่าทุกอย่างถ้าเราพยายามทำได้หมด
ด้วยความมุ่งมั่น เธอจึงออกค้นหานวัตกรรมที่ดีที่สุดจากทั่วโลก และพัฒนาเป็นเวชสำอางที่สร้างยอดขาย 80,000 ขวดในเวลา 8 เดือน จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ช่วงแรกได้ฟังเรื่องราวของพี่จิ๊บนะคะมานิดนึงแล้วแต่รู้สึกว่ามหัศจรรย์ใจมากเพราะฉะนั้นอยากจะรู้จุดเริ่มต้นน่ะของพี่จิ๊บเลยว่าคือการที่คนคนนึงจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนี่ยเขาต้องเป็นเด็กแบบไหนล่ะคะ
ตอนเด็กๆเนี่ยหลังเลิกเรียนเนี่ยแม่จะให้รถโรงเรียนเนี่ยไปส่งที่ร้านขายของชำของคุณตาซึ่งอยู่ในตลาดใช่ไหมคะคือเราก็จะอยู่ในนั้นแล้วก็ต้องช่วยทำงานในนั้นตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้เลยว่าเราชอบค้าขายแล้วก็คิดมาตลอดว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ
ไหน
และเริ่มต้นธุรกิจในฝันของเราแรกๆเนี่ยครับตอนอายุเท่าไหร่แล้วขายอะไรอะครับ
เริ่มแรกๆเนี่ยก็ขายของในตลาดนัดก่อน ประมาณอายุ 15 ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นขายแบบตั้งแต่ข้าวโพดอบเนย
เออ
แล้วก็บังเอิญว่ามีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ ไปเดินเล่นที่หน้าราม แล้วก็ไปเห็นแบบร้านหนึ่งที่เขาขายทุกอย่าง
ค่ะ
20 บาทในร้านนะคะ เราก็เอาเงินที่ได้จากการขายของที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ เออ
ไปซื้อของพวกนั้นมาแล้วก็มาขายในตลาดนัดขายเป็นทุกอย่าง 39 บาทอะไรเงี้ยปรากฏว่าขายดีมาก
เออ ค่ะ
เอ๊ะน้องจิ๊บครับในวัย 15 ปีเนี่ยทำไมไม่เอาเวลาไปเที่ยวห้างดูหนังดูคอนเสิร์ตนะฮะ
เพราะว่าจิ๊บเนี่ยมีความฝันว่าจิ๊บเนี่ยต้องประสบความสำเร็จก่อนอายุ 30
ตอนนั้นภาพฝันของเราตอนอายุ10 กว่าๆเนี่ยเป็นยังไงอะครับ
มีเงิน 10 ล้าน <laughs> คือตอนเด็กๆนี่คิดเลยว่าฉันไม่ต้องมีเวลากับเพื่อนไม่ต้องแต่งงานก็ได้ แต่ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้ก่อนอายุ 30
จากแม่ค้าขายของทุกอย่างชิ้นละ39กลายเป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคบุกเบิกทำยังไงครับ
39 อืม
ก็คือช่วงเข้ามหาลัยเนี่ยเวลาเราน้อยลงเราก็จะไปขายของตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วใช่ไหมคะจิ๊บก็เลยคิดว่าเราคงต้องก้าวอีก step หนึ่งแล้วจะทำไงดีแต่พอดีบวกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นแบบอินเทอร์เน็ตมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบเข้าเว็บที่ชื่อว่าเว็บ We Love Shopping อะค่ะ
อืมอืมอืม
จนแบบไปเห็นร้านขายเสื้อผ้าเราก็รู้สึกว่าเราอยากขายมากเลยอะไรเงี้ยจะทำยังไงดีให้แบบเราสามารถขายเสื้อผ้าได้ที่เราไม่มีทุนจนไปเจอเว็บไซต์นึงอะค่ะเขาให้เซ้งเว็บซึ่งแบบคนวิวแล้วก็คนเข้ามาเยี่ยมชมลูกค้าในเว็บบอร์ดของเขาเนี่ยเยอะมากๆ ตอนนั้นก็เลยเซ้งมาได้นะคะ 7,000 พร้อมเงินหมดใช่
ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นอายุ 18 ค่ะ ต้องบอกว่ายากมากมากที่สุดเลยอะค่ะ เพราะว่ามันสมัยก่อนเนี่ยไม่มีแบบโซเชียลเลย
เออ
คือตอนหลังเนี่ยเราก็มาจับจุดว่าอะไรที่ทำให้คนเข้ามาดูได้เยอะที่สุดคือหาสินค้าแปลกใหม่เข้ามาให้ได้มากที่สุดในไทยไม่มี
อืม
ตอนนั้นก็เอาลิงก์อะค่ะ
ค่ะ
จากเว็บเถาเป่าเนี่ยมาลิงก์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 ไว้นะคะ เราไม่มีเงินลงทุนแล้ว เราต้องทำวิธีนี้คือคิดวิธี pre-order ขึ้นมา
อ๋อนี่คือนวัตกรรม
อ๋อ
ใช่
Pre-order เจ้าแรกเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ใช่แต่ก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนเชื่อใจในการจ่ายเงินทั้งหมดก่อนแล้วรอของอีก15 วันเนี่ย เมื่อก่อนถือเป็นเรื่องยากมาก พอเหมือนลูกค้ามารีวิวในเว็บบอร์ดให้เราอะไรเงี้ยมันก็มีฐานลูกค้าเยอะขึ้นเยอะ
เออ
ครับ
ขึ้นเยอะขึ้น
ค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคแรกๆของประเทศไทยแล้วตอนนี้จะเป็นแม่ค้าครีมยุคแรกๆยากไหมครับตอนนั้น
อืม
ยากมากค่ะ เราก็ใช้ครีมเนี่ย ครีมหนึ่งจนแบบหน้ามันดีมากเลยตอนนั้นแล้วหลายๆ
อ๋อ
ครับ
คนก็ถามว่าหน้าไปทำอะไรมา เราก็เกิดไอเดียว่าเราต้องทำขายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เราเป็นคนคิดใหญ่เนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้แบบไม่อยากซื้อมาขายอยากเป็นเจ้าของเอง
อืม
คือต้องใช้เงินลงทุนอะประมาณแบบล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ล้านหนึ่งตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุ 21 ค่ะ
โห
21 ปีกับเงินสด1 ล้านบาท
ค่ะ
ก็เลยแบบหาวิธีแบบโทรไปหาโรงงานที่แบบผลิตครีมสมัยก่อนจะไม่เยอะเท่านี้อะค่ะ
อืม
ครับ
พอเรา test ครีมเนี่ยก็ผ่านก็สรุปว่ามีครีม day cream night cream แล้วก็มีสบู่
ค่ะ
3 อย่างที่ผ่านอะไรเงี้ยเบ็ดเสร็จก็ใช้เงินลงทุนในตอนแรกประมาณ 300,000 บาทได้ครีมมา
ครับ
1,000 ชุดนะคะ คือแบบวางอยู่ที่บ้าน 1,000 ชุด แล้วก็มองว่าฉันจะขายยังไงดี อย่างแรกก่อนคือโพสต์ลงเว็บไซต์ ตอนนั้นก็โพสต์แบบขายในเว็บไซต์ตัวเองอะค่ะที่เคยขายเสื้อผ้า
เออ เออ ค่ะ
เดือนนึงนะคะขายได้ไม่ถึง 12 ชุด ตอนนั้นก็เครียดเหมือนกัน แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบก็เราเลือกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็พยายามทำให้มันดี แต่ว่าพยายามแล้วมันก็อยู่เท่าเดิม <laughs> อยู่แบบประมาณ 4-5 เดือนได้ค่ะ ก็เลยคิดได้ไอเดียขึ้นมาว่าแจกดีกว่าเราคิดว่าของเราดีนะมันน่าจะได้อะไรกลับมาบ้างอะไรเงี้ยจนมาถึงปีที่ประมาณปีที่2อะค่ะก็เริ่มแบบมี
อืม อืม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าลองโพสต์ขายใน
อืม
Facebook ดูก่อนอะไรเงี้ยก็ทำอยู่อย่างนั้นมาเรื่อยๆค่ะจนมาเจอแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Social Cam ปกติในชีวิตประจำวันจะไม่ค่อยแต่งหน้า
เออ
แล้ววันนั้นก็แบบอัดคลิปเล่นๆจะลองแชร์ไปดูอะไรเงี้ยก็คืออัดว่าแบบหน้าสดๆอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเพื่อนว่าแบบเนี่ยโกรธเพื่อนที่เพื่อนไม่ยอมไปทานส้มตำด้วยแล้วปรากฏว่าแบบพอแชร์คลิปนั้นไปไม่มีคนสนใจเรื่องส้มตำแต่มีคนถามมาเยอะมากค่ะว่าใช้ครีมอะไรทำไมผิวสวยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยแบบเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเราถ้าเราเอาครีมมารีวิวในแบบ Socialcam
อืม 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 ใน Socialcam
ใช่เราน่าจะขายได้นะอะไรเงี้ย
นี่อย่าบอกนะครับว่าเป็นคนรีวิวครีมคนแรกๆของประเทศไทยอีก
ตอนนั้นก็เหมือนแบบรีวิวธรรมชาติบ้านๆเลยค่ะใส่ชุดนอนทาครีมก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
ยอดขายเป็นไงครับ
คือขึ้นแบบอย่างแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะขึ้นมาแบบขยับมาเป็นพันชิ้นเพราะมีคนมาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไปขายต่อก็คือแบบเคยขายได้มากสุดช่วงนั้นก็แบบเดือนละประมาณ
อืม
2,000 ชิ้นค่ะ
2,000 ชิ้น
วันที่แตะเงินแบบ10 ล้านบาทเนี่ยจำได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่
23ค่ะจำได้แน่นอน
23 ปีทำได้ตามความฝันและอะไรที่ทำให้เราฝันต่อจนมาเจอ
ดีมาก
Medileen ได้ครับ
เราก็รู้สึกว่าเรามาทุนทางนี้แล้วอ่ะเราก็น่าจะเดินแบบทางนี้ให้มันดีที่สุดก็เริ่มมองหาอะไรที่ดีที่สุดสำหรับผิวคนไทยก็ต้องเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เมืองนอกนิยมใช้กันแต่เมืองไทยยังไม่ได้นิยมใช้จิ๊บเป็นเจ้าแรกนะคะที่ได้เซ็นสัญญากับอเมริกานะคะที่ทำแบบ
อ่ะ
OEM อะค่ะผลิตสินค้าจากแลบที่ดีที่สุดในอเมริกาและเป็นเจ้าเดียวในราชอาณาจักรไทยที่ได้ถือสัญญานี้ค่ะ
โอ้โหความท้าทายในการทำ Medileen คืออะไรบ้างครับ
ตัวแรกเนี่ยเราใช้เงินลงทุน 300,000 บาทนะคะแต่ Medileen เนี่ยเราต้องใช้ถึง 40 ล้านบาท
อย่าเพิ่งนะ40 ล้าน40 ล้านเราไปทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเขาเนี่ยต้นทุนก็สูงขึ้น
อืม
แล้วก็ volume ที่เราต้องสั่งเนี่ยมันเยอะค่ะ ครั้งแรกมา 20,000 ขวดค่ะ เราคิดว่าคงจะขายหมื่นเนี่ยหมดได้ภายใน 2-3 เดือนอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าขาย 1 เดือนหมด แล้วก็ขาดตลาด 1 เดือนผลิตไม่ทันค่ะ
ขายหนึ่งเดือนหมด
ตลอดการทำงานไม่เคยเห็นลูกค้ายอมซื้อสินค้าเราเพื่อไปเก็บตุนไว้เพราะกลัวขาดอีก วันที่แบบขายของหมดแล้วรู้สึกว่าแบบมันขาดตลาดนี่แบบน้ำตาไหลไม่คิดว่าแบบสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้คนไทยแล้วแบบมีคนสนใจเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความสำเร็จเกิดจากความเชื่อในตัวเอง แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์
จิ๊บว่าการเรียนเนี่ยเป็นแค่การสอนให้เราคิดได้ถูกวิธีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตอะสำคัญกว่า
เทคนิคร้อยล้านกับ SCB SME วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่ บริษัทซิมเมจโมชั่นจำกัด ผู้ผลิตเก้าอี้ระดับ VIP แบรนด์ซิมเชียเตอร์ซีทสำหรับห้องประชุม VIP และรับชมความบันเทิงที่ผลิตให้แก่โรงภาพยนตร์แบบ First Class ทั่วประเทศ และส่งออกกว่า 10 ประเทศทั่วโลก
คุณเชอรี่ครับ ในการเป็นผู้ผลิตเก้าอี้ VIP ที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ อะไรคือเทคนิคสู่ความสำเร็จครับ
เรามุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมเก้าอี้ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของเรานะคะ โดยการออกแบบของเราเนี่ยจะเหมาะสมกับสรีระของลูกค้าทุกสรีระที่แตกต่างกัน เราเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศเยอรมันและอิตาลี มาผลิตเพื่อเป็นเก้าอี้หรูหราระดับ VIP ของเราค่ะ
และในการทำธุรกิจทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศ ต้องมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับ
ค่ะซิม Theater Seat ของเรามีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศเสมอๆค่ะ เราจึงต้องบริหารการเงินให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งการที่เราได้ที่ปรึกษาทางการเงินที่ดี คอยสนับสนุนทั้งเงินทุนหมุนเวียน และบริการทางการค้าต่างประเทศ สามารถตรวจสอบความถูกต้องผ่านบริการ BusinessNet ได้อย่างรวดเร็ว ซิม Theater Seat ของเราจึงก้าวหน้าและไม่พลาดโอกาสดีๆในการทำธุรกิจกับคู่ค้าอีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา
ความพยายามสำคัญที่สุด คนเรามักจะมองความสำเร็จของคนน่ะ ฉันอยากเป็นอย่างคนนี้รู้สึกว่ามันยาก แต่ไม่มองว่ากว่าคนนี้จะประสบความสำเร็จได้เขาผ่านอะไรมาบ้าง
กว่า 7 ปีกับชีวิตแม่ค้าครีมออนไลน์ ที่ก้าวสู่เส้นทางการค้นหานวัตกรรม ความงามที่ดีที่สุดจากทั่วโลก อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เธอผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ มาติดตามพร้อม ๆ กันครับ
ฝันตอนนั้นอายุ10กว่าๆอยากจะมีเงิน10 ล้าน ตอนนี้ฝันต่อไปของคุณจุ๊บจิ๊บฝันคืออะไรครับ
คือเลือกสรรนวัตกรรมที่ดีที่สุดสู่ผิวคนไทย อย่างตัวต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบการทานเข้าไปละ จะเป็น Resveratrol เป็นอาหารเสริมนะคะองุ่นที่เลือกมาเนี่ยปลูกจากไร่ออร์แกนิกเท่านั้น สรรพคุณเขามีทั้งหมด 38 ข้อเลยค่ะ ช่วยในเรื่อง beauty ด้วยแล้วก็สุขภาพด้วย
แล้วทานเข้าไปจะเป็นยังไงครับ
ทานเข้าไปจะแบบลดการเกาะตัวของเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนวัตกรรมเรื่องแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเราเลือกใช้ทุกอย่างเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลโปโซมแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะ เรามีเข้ามาหมด เพราะว่าผิวคนไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะ แบคทีเรียไม่ดีมันเยอะมาก เราก็รู้แล้วแหละว่าการที่จะทำยังไงให้มัน balance กันแล้วไม่เกิดสิวก็คือต้องเอาแบคทีเรียดีๆเนี่ยเข้าไปในผิวค่ะตัวนี้ก็อีกไม่นานค่ะ
เอาไปสู้กัน การประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะของ Medileen มีที่มาที่ไปนะ คือนอกจากที่เขาจะบอกว่าขายของเนี่ยเขายังให้คนอื่นด้วย
อย่างเช่นมูลนิธิหลักๆที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นมูลนิธิสถาบันโรคผิวหนังค่ะ
อื
เหมือนกับช่วยผู้ป่วยที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการมาหาหมอเพราะว่าพวกค่ายาอย่างเงี้ยรัฐบาลจะ
ม
support อยู่แล้วแต่ว่าจะมียาบางชนิดที่แพงอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็เอาเงินเข้าไป support ตรงนี้
ณตอนนี้ว่ามีคนที่บอกว่าดูพี่จิ๊บอยู่เยอะมากอะ
ฮะ
เราบอกว่าวางพี่จิ๊บเป็นแบบอย่างตอนนี้มีอะไรจะฝากหรือให้คำแนะนำกับเขาบ้างเปล่า
ก็หลายๆคนนะคะชอบเข้ามาปรึกษาจิ๊บว่าจะเรียนวิชาอะไรจะแบบยังไงให้ประสบความสำเร็จเหมือนเราจริงๆเนี่ยจิ๊บว่าการเรียนเนี่ยเป็นแค่การสอนให้เราคิดได้ถูกวิธีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตอะสำคัญกว่าความพยายามสำคัญที่สุดอย่าอายที่จะทำมาหากินค่ะกว่าจิ๊บจะมายืนจุดนี้ได้เนี่ยจิ๊บก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะคะก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จได้มันเป็นปกติที่เราจะเจอปัญหาค่ะยังไงก็พยายามให้มากๆนะคะเพียงแค่นี้คุณก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ค่ะ
หากมองย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่แล้ว เด็กผู้หญิงวัย 15 ปี ที่เริ่มต้นด้วยการขายของตามตลาดนัด ยอมละทิ้งชีวิตในวัยเด็ก อดทนทำงานทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จ วันนี้สิ่งที่เธอหวังและทำมาทั้งชีวิตก็ได้เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยสองมือของเธอ กับรายได้ 110 ล้านบาท ในวัยเพียง 28 ปี ควรค่าแก่การเป็นอายุน้อยร้อยล้านที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคุณผู้ชมที่มีฝันและเดินหน้าทำมันให้สำเร็จ เช่น เธอคนนี้ อายุน้อยร้อยล้าน ธนัญชพัฒสอนเศรษฐาตินัน
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็น